ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจ Kon Surin Tamdee วันนี้ เราทีมงานเพจสุรินทร์ Kon Surin Tamdee วันนี้ได้เดินทางไปที่ศูนย์ราชการหรือว่าศาลากลางหลังใหม่ชั้น 4 วันนี้มีการประชุมโดยมีท่านรองชำนาญชื่นตาเป็นประธาน ในการประชุม เลือกตัวแทนระดับประเทศคือนายกอบต.แทนตำแหน่งที่ว่างที่ท่านไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองตอนนี้เราก็ต้อง เลือกตัวแทนเพื่อที่จะส่งเข้าไปแข่งขันที่กรมเดี๋ยวพี่น้องพวกเราก็จะพาพี่น้องเดินทางขึ้นไปชั้น 4 ศาลากลางหลังใหม่นะเพราะท่านนายกฮะทุกอบต.มารวมกันอยู่ชั้นบนครับเชิญด้านในศาลากลางเลยครับ
ครับได้เวลาตามที่นัดหมายไว้นะครับเดี๋ยวนิดหน่อย แล้วผมดูที่ลงชื่อก็ท่านผู้บริหารให้ความสนใจให้ความสำคัญ มากัน สัก 80% ขึ้นแล้วล่ะนะผมดูนะครับก็น่าจะถือว่าเกินขึ้นก็น่าจะเริ่มดำเนินการได้นะครับเพราะได้เวลาที่นัดหมายไว้นะครับ เนื่องจากมีกรรมการที่กอการนะครับว่างลงเนื่องจากการลาออก น่าจะไป สมัครผู้แทนเนาะ นะครับทำให้ตำแหน่งส่วนกลางว่างลงนะครับตามหลักเกณฑ์ก็จะต้องมีการสรรหาหรือคัดเลือกผู้แทนใหม่นะครับ จะไปทั้งหมดทั่วประเทศก็คงไม่ไหวก็เลยเลือกตัวแทนไปนะครับเลือกตัวแทนทุกวันนี้ก็เป็นระบบตัวแทนทั้งนั้นนะ เราก็เลือกผู้แทนเราสส สสก็ไปเลือกนายกแทนเรานะครับไม่ใช่เลือกตรงเหมือนระบบ ประธานาธิบดีอันนี้ก็คล้ายๆกันเนาะเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องเลือกผู้แทนตัวแทนของจังหวัดสุรินทร์เราไปทำหน้าที่แทนท่านนะครับเพื่อจะไปเลือกตัวแทนท่านไปนั่ง ในกอง
นายกในกองกลางนะครับว่างลงหนึ่งอัตรานะครับก็คือนายประวิตร จารุรัชกุลนายกอบต.สำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้ลาออกไปสมัครสสนะครับเป็นผลให้ ตำแหน่งนายกในกองกลางว่างลงนะครับซึ่งตามระเบียบปฏิบัติก็ต้องจัดให้มีการเลือกแทนตำแหน่งที่ว่างโดยเร็วนะครับกระทรวงมหาดไทยก็เลยประกาศกำหนดให้มีการคัดเลือกผู้แทนนายกในกองกลางในวันอังคารที่ 27 มิถุนายน 2566 นะครับที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับทีนี้ในการดำเนินการของจังหวัดนะครับให้ทุกจังหวัดก็ต้องดำเนินการ เพื่อที่จะคัดเลือกผู้แทนของจังหวัดจังหวัดละหนึ่งท่านนะครับเพื่อไปทำหน้าที่ในวันที่ 27 นะครับซึ่งจังหวัดสุรินทร์เราก็ได้กำหนดเอาวันนี้นะครับนำเรียนที่ประชุมเพื่อปรึกษาครับ
ขยายสักหน่อยนะกองกลางหน้าที่ทำอะไรบ้าง
กองกลางนะครับก็มีหน้าที่ในเรื่องของการกำหนดมาตรฐานทั่วไปนะครับมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับงานบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมดนะครับเป็นมาตรฐานทั่วไปเป็นมาตรฐานกลางของทุกจังหวัดนะครับแล้วกรณีที่กองกลางออกมาตรฐานทั่วไปเรื่องใดๆแล้วนะครับกจังหวัดคือกบตจังหวัดเราก็ต้องมาทำเป็นประกาศหลักเกณฑ์และเงื่อนไข รองรับของกองกลางอีกชั้นหนึ่งนะครับว่าแต่ว่ากรณีการทำหลักเกณฑ์และเงื่อนไขรองรับเนี่ยก็มีคล้ายๆแกนบังคับมาว่ามันต้องเป็นไปตามมาตรฐานทั่วไปที่เขากำหนดถ้าแตกต่างจากเขาจะใช้ได้มันก็ต้องไปขอเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือหน้าที่ของกองกลางก็คือกำหนดมาตรฐานทั่วไปในการบริหารงานบุคคลของพนักงานส่วนตำบลพนักงานจ้างนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลเป็นมาตรฐานทั่วไปทั้งประเทศที่ต้องใช้ร่วมกันนะครับ
รวมทั้งในช่วงที่ผ่านมากอกลางก็มีส่วนในเรื่องการสอบบรรจุด้วยนะ ต้องเห็นชอบจากกอกลางไม่สอบบรรจุ
สอบบรรจุในกองกลางเป็นหน่วยดำเนินการสอบครับแต่ทีนี้ในทางปฏิบัติก็คือถ้ากรณีที่เรา มอบอำนาจให้กองกลางไปสอบเขาก็จะให้เราส่งบัญชีมาให้เราการขอความเห็นชอบในการบรรจุก็เป็นอำนาจของกจังหวัดครับ
ตอนสอบกอกลางนะ ก็พอรู้ข้อมูลกอกลางที่เราศรีสะเกษก็ มีส่วนในการสอบได้หลายครั้งอยู่ นายกเฮงใช่ไหม แล้วก็เนี่ย ทำเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้อาจจะเสนอตัวเป็นกอกลางก็ได้นะ ไม่ใช่แค่เลือกตัวแทนเลือกกอกลางนะ มีว่าท่านนั่งอยู่ในที่นี้มีใครเสนอว่าผมจะไปเสนอตัวเป็นกอกลาง อาจจะรับคัดเลือกไปเลือกตัวเองก็ได้นะ แล้วก็มองท่านก็
ท่านใดประสงค์ที่จะเสนอชื่อท่านใดเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดสุรินทร์เราเรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญเลยครับ
เสนอตัวเองได้ไหม
เสนอตัวเองได้ครับแต่ต้องมีผู้รับรองครับ
กราบเรียนท่านประธานครับผมนายบรรจง เลาพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจรัสอำเภอบัวเชษ ขอเสนอคุณพันเทพฐานุพงษ์ชรัต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทนะครับเพื่อที่จะไปต่อในการที่จะไปสู้เป็นกอกลางนะครับเพราะว่าท่านเองก็สนิทกับท่านนายกเองซึ่งลาออกก็คงจะรู้ว่าช่องทางใดที่จะเดินทางไปสู่ปลายทางได้ขอบคุณครับ ขอบคุณรับรองเลยนะครับ
ครับท่านที่รับรองอ่านชื่อหน่อยครับนิดนึงครับเป็น
เรียนท่านรองผู้ว่าท่านท้องถิ่นแล้วก็ท่านนายกทุกท่านดิฉันนางสาวพิชราเสาแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสลงพันธ์ ขอรับรองค่ะ
ครับผมนายสุรพงษ์ศิลาอ่อน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทพนมอำเภอปราสาทครับผม รับรองครับ
ท่านนายกประธานบุครับอยู่ไหมครับ ยินยอมนะครับ ยินยอมครับ มีท่านใดจะเสนอ รายชื่อเพิ่มเติมมีไหมครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีขออนุญาตท่านประธานนับเลยนะครับ
อ่ะให้โอกาสนับ1 ถึง 3ใช่ไหม ถ้าไม่มีใครเสนอคู่แข่งก็ถือว่าท่านนายกพันเทพนายกทัศบุอำเภอปราสาท เป็นตัวแทนของจังหวัดสุรินทร์ก็อย่างที่ผมคิดนะผมว่าไปก็อยากให้ไปสู้ด้วยอะไรประมาณนั้นดูศักยภาพนะครับ ท่าน เคยสมัคร รับเลือกตั้งเป็นสสเคยมาแล้วนายกเองก็มาเป็นสสนะสลับกันนะครับก็มีศักยภาพน่าจะมีพรรคพวกรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในหลายวงการ พอที่จะไปต่อสู้ได้นะครับ มีไหมครับนับ1 ถึง 3นะครับ ถ้าถึง3แล้วก็ถือว่าไม่มีคู่แข่งเสนอคนเดียวทุกคนเห็นด้วยเป็นเอกฉันท์นะครับ1 2 3ถือว่ามีคนเดียวตามที่ท่านนายกบรรจงเสนอคือท่านนายกพันเทพนะครับ เชิญท่านนายกพันเทพได้พูดคุยให้ความมั่นใจกับ พี่น้อง
นะครับกท เรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการคัดเลือกผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้แทนเทศบาลผู้แทนอบต.และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับของปี 43 นะครับเป็นประกาศกทปี 43 วิธีการในการดำเนินการนะครับ ก็ต้องจัดให้มีการเสนอชื่อนะครับกรณีที่ มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเพียงท่านเดียวนะครับโดยการเสนอชื่อนั้นต้องมีผู้รับรองอย่างน้อย2ท่าน นะครับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อต้องอยู่ในห้องประชุม และก็ให้ความยินยอม นะครับถ้ามีกรณีเสนอชื่อเพียงท่านเดียวก็ถือว่าท่านนายกท่านนั้นเป็นผู้แทนของจังหวัดนะครับแต่ถ้าเกิดมีกรณีการเสนอชื่อเกินกว่าหนึ่งชื่อ เกินกว่าหนึ่งคนนะครับก็ต้องมีการลงคะแนนนะครับการลงคะแนนให้ใช้วิธีลับ โดยการเขียนชื่อตัวชื่อสกุล นะครับในบัตรลงคะแนนซึ่งทางฝ่ายเลขาได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ ลงคะแนนเสร็จก็นับคะแนนนะครับโดย ในการนับคะแนนให้ที่ประชุมได้เสนอนายก3ท่านที่ไม่ได้รับการเสนอชื่อนะครับมาเป็นสักขีพยานในการนับคะแนนนะครับถ้านับคะแนนแล้วปรากฏว่าเท่ากัน ได้คะแนนเท่ากันนะครับตัดสินไม่ได้ก็ต้องลงคะแนนใหม่อีกครั้งหนึ่งเฉพาะที่ คะแนนเท่ากัน ถ้าลงคะแนนเป็นครั้งที่สองแล้วยังเท่ากันอีกนะครับก็ต้องจับฉลาก นะครับอันนี้คือขั้นตอนในการดำเนินการคัดเลือกครับ
ถ้ากอการ เวลาไปเลือกกอการก็มีวิธีการยังไง
กอกลางก็ลักษณะเดียวกันครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ไปในนี้ ก็มีสิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นในนี้มันสองอย่างนะถ้าใครที่จะไปสู้ต่อก็คือไปเสนอตัวต่อ ในกอกลางใช่ไหมแต่ถ้าใครจะไปเป็นคนเลือกเขาเฉยๆก็อีกแบบหนึ่งไง เพราะฉะนั้นถ้าเราส่งคนที่จะเสนอตัว กับคนที่ไปเพื่อไปเลือกมันก็อาจจะคิดแตกต่างกันนะครับเพราะนายกอย่างที่ผมบอกนายกที่เราออกไป ก็ใจถึงพึ่งได้นะที่ผ่านมาเวลาสอบแต่ทีผมก็เห็นคนวิ่งไปพอสมควรนะสอบก็จบนะครับ อยู่ที่เดิมนะวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ถามพรรคพวกที่เป็นนายกนะครับ ก็ลองดูนะถ้าเกิดว่าใคร ที่เกตเขาก็เป็นมาน่าจะเป็นมานานแล้วเนาะผมฟังดู นะครับเป็นมานานแล้ว อาจจะหลายวาระต่อกันนะครับ เป็น คนภาคอีสานเพราะฉะนั้นเราอยู่สุรินทร์ก็มีสิทธิ์เสนอตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปเพื่อเสนอตัวหรือไปเพื่อเลือกนะครับก็ลองดูนะครับ ก็คล้ายๆกันแนวทางการเลือกเป็นตัวแทนกอการนะครับ มีท่านใดมีประเด็นสอบถามไหมครับในกระบวนการขั้นตอนการเลือก ไม่มีก็ต่อครับ
ครับถ้าไม่มีท่านนายกท่านใด มีข้อสอบถามนะครับก็
กราบเรียนท่านชำนาญเช่นตานะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านสวัยศรีหวงศ์ท่านชัยทัศน์โสหุ้ม และเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกท่านนะครับกับผมพันเทพฐานุพงษ์ชรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลประทัดบุ ก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ท่าน ได้ให้ความไว้วางใจผมแล้วก็เสนอตัวให้ผมนั้นได้ไปเป็น กอกลางนะครับผมก็คิดว่าหน้าที่นี้ก็เป็นหน้าที่ ที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวท้องถิ่น อีกหน้าที่หนึ่งซึ่งผมเองนั้นก็ จะพยายามเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเพื่อนำประโยชน์ มาอย่างพวกเรานะครับ อะไรที่พอจะช่วยเหลือพวกเราได้ เมื่อมีโอกาสเราก็จะช่วยกันนะครับผมเองนั้นมีความคุ้นเคยกับ ท่านนายกเฮงนะครับซึ่ง เป็นคน อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับผมเองเป็นเขย อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับมีความคุ้นเคยก็จะ ได้ สอบถามนะครับว่าวิธีการที่จะ นำไปสู่ การได้รับการคัดเลือกมานั้นเป็นยังไงก็จะปรึกษาหารือท่านกับท่านนายกเองนะครับก็ต้อง วิธีการก็จะเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ดีใจมากครับที่ ทุกท่านได้ ให้เกียรติแล้วก็ให้ความไว้วางใจผมมั่นใจว่า เมื่อมีโอกาสผมก็จะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวท้องถิ่นให้มากที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
ฟังดูแล้วก็มีความมั่นใจเกิน 50% นะ ที่จะได้รับเลือกเป็นกเพราะว่ามีสายสัมพันธ์นะครับกับทางชุมพร ท่านนายกเดิมที่ท่านลาออกไปผมคิดว่าท่านก็คงสนับสนุนคนบ้านเดียวกันนะเนาะอย่างน้อยก็ท่านเป็นเขยอุทุมพรผมก็เพิ่งรู้นะครับเขยอุทุมพร แล้วก็เป็นคนสุรินทร์ศรีเกษก็ใกล้ๆกันนะครับ เพื่อไปทำหน้าที่แทนนายกนะครับท่านนายกมีปัญหาอะไรในเรื่องหน่วยงานบุคคลก็จะถอยผ่านตัวแทนเราไปอยู่ในกอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องอาศัยมือในกอด้วยนะไม่ใช่คนเดียวจะไปแก้อะไรได้ทุกอย่างนะครับต้องพยายามสะท้อนปัญหาไปเรื่อยเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไข อะไรให้มันหน่วยงานบุคคลนะครับให้มัน คล่องตัวขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับที่ทำงานได้ง่ายขึ้น มีอะไรอีกไหมครับทางท้องถิ่น ท่านต้องเดินทางไปวันที่27นะไปเลือกนะครับก็เสนอตัวก็เสนอวันนั้นเลยใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปล็อบบี้คนอื่นก่อน70 กว่าคนนะล็อบบี้คนอื่นก่อนนะครับ ตรงนี้ท่านก็ได้เป็นตัวแทนและเริ่มนะครับโดยเฉพาะในเขตภาคอีสานอะไรเป็นหลักนะครับเดินสายเดินผมก็ว่า ก็มีโอกาสนะครับ
ทุกท่านด้วยนะคะตลอดจนทางฝ่ายเจ้าหน้าที่นะคะ ดิฉันธิดาจันทิมาธรนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาโพนะคะวันนี้ก็ได้รับหนังสือแล้วเราก็เห็นว่าตรงนี้มีความสำคัญนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นตัวแทนนะคะ ฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้ที่เราเลือกท่านไปนะคะก็อยากให้ท่านได้เป็นตัวแทนของพวกเราในบางเรื่องที่เรามีปัญหาอยู่เราประสบปัญหาอยู่นะคะในหลาย ๆ เรื่องทราบว่าท่านก็คงจะพอทราบตรงนี้นะคะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านได้มีโอกาสได้ไปเป็นในจุดตรงนั้นเราก็ ดีใจนะคะที่จังหวัดสุรินทร์เรานั้นมีตัวแทนที่ไปอยู่ในกองกลางนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าจะมองไปว่า ท้องถิ่นมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนสำคัญมากนะคะตอนนี้เพราะว่าหลาย ๆ เรื่องจะตกไปที่ท้องถิ่นทั้งหมดนะคะก็ฝากความหวังไว้กับท่านนี่แหละที่เป็นตัวแทนนะคะฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่มีใครสู้แล้วแหละนะคะท่านเลือกตรงนี้ง่ายกว่าเลือกนายกเยอะเลย นะคะตอนเลือกนายกเนี่ยลำบากเนาะแต่เลือกตรงนี้ง่ายกว่าเยอะแต่การง่ายกว่าตรงนี้ก็ไปทำหน้าที่ที่มันสำคัญมากเช่นกันนะคะฉะนั้นก็ขอฝากความหวังไว้กับท่านนะคะเดี๋ยวมีอะไรจะคุยหลังไมค์ต่อนะคะขอบคุณค่ะ
แกไม่ยอมไปสอน แกรอเอาเบอร์แปลก
กินเลี้ยงให้จะเลี้ยงอ่ะกินเลี้ยงอ่ะ
ผมจะได้เชิญหน่วยที่เกี่ยวข้องไป
ท่านกอครับท่านพี่น้องเราว่าจะทานข้าวเที่ยงที่ไหนครับ
อ๋อครับ ก็ขอบคุณ ท่านนายก
หวังไว้เด้อหวังไว้
ครับ ก็จะพยายามเชื่อมแล้วก็หาคนสนับสนุนครับ ถ้ารู้จักใครจังหวัดอื่น
ไปให้ถึงไปให้ถึง
ไปให้ถึงจังหวัดเราจะได้ ไปฝากความหวัง
ท่านนายกบริหารงานได้ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ถ้าเขาอยู่ไม่เกิน5 ปี
เราฝากเรื่องนี้
เรื่อง สัปริญญาครับพวกเราข้าราชการ
ใช่
อะไรมาก
เขาอ้างนี่แล้วพวกเรานำงาน
ปลาโคราชของช่างของการช่างเลย มันเกินไม่เกิน
เมื่อกี้คุยกันแล้วนะ
คือจะถูกยังไงก็คงจะ
เมื่อกี้คุยกัน
ราคากลาง
เมื่อกี้คุยกันแล้วบอกว่า หินคุกราคาต่ำลงหน่อย
ใช่ใช่
ลดราคากลางหินคุกไม่ได้ลดค่าขนส่งลงนิดนึง
นะครับ
ลดให้มันต่ำ
เอาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะลดให้เลย รับจดออเดอร์ไว้
เอากลุ่มเล็กๆก่อนลูก เลือกประธานสมาพันธ์ในผู้บริหารท้องถิ่นอบตเอานี่ไว้ก่อน
ของเรายังไม่มี
ยัง
เลือก เลือกเอาไหน เอาองค์ไหนเอาองค์ไหน
เรามีสันนิบาต แต่ว่าเราก็มีสมาคมเปิดโลก
9 10ใช่ไหม
แห่งประเทศไทยเรามีนะ
แต่ว่าเขา
ของเราเนี่ย แค่158อบตเนี่ยมันถือว่าแข็งแกร่งแล้ว มันมีปัญหาอะไรมันจะได้ ส่งตัวแทนคุยได้
แป้ง
นี่ผมยังไม่เห็นหน้าเลยนะ ก่อนท่านนายกเปิดหน้าก่อนเดี๋ยวเปิดหน้าก่อนนู่นนักข่าว ให้ลงข่าวได้กันนะ
ท่านก็ พลาดแล้วเนาะ